เบื่อจริงๆครับพี่น้อง FC เจอกับหน้างานในลักษณะแบบนี้ ก็สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับวันนี้มีลูกค้านำแบตเตอรี่เข้ามาทำการชาร์จนะครับพี่น้องนะ ทีนี้ก่อนที่เราจะทำการชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยนะครับ เรามองดูเราก็รู้ว่าอาการของรถคันนี้หรือว่าแบตเตอรี่ลูกนี้นะครับ มันเป็นอย่างไรเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแล้วทำไมผมถึงเบื่อกับงานแบบนี้จะเล่าให้ฟังอันดับแรกเลยเมื่อเราเห็นแบตเตอรี่เราก็มองดูแล้วตรงนี้นะเราเขย่าแบตเตอรี่แล้วในขณะที่เขาเอามาแบตเตอรี่มันถูกเขย่าไปแล้วนะครับ ตาแมวหรือว่า indicator นี่ indicator นะครับ มันก็ยังเป็นสีเขียวอยู่นะครับ นั่นหมายความว่า indicator มันไม่ได้ค้างแล้วล่ะนะครับ มันก็บ่งบอกได้ว่าไฟเต็ม 100% นะครับ ไฟเต็ม 100%เลยนะครับ สัญชาตญาณของเราที่อยู่ในวงการแบตเตอรี่ที่อยู่ในวงการงานซ่อมรถนะครับ เรามองดูเราก็รู้แล้วแหละนะครับว่าแบตเตอรี่ลูกนี้สภาพพร้อมใช้งานนะครับอ้าวมันจะพร้อมใช้งานหรือไม่นะครับ เดี๋ยวเรามาทำการตรวจเช็ควัดไฟไปพร้อมๆกันเลยนะครับทุกท่านนะ แต่ที่แน่ๆนะครับเรานะก็ต้องบอกตามตรงเลยนะ เราสันนิษฐานไว้เลยนะ แบตเตอรี่ลูกนี้ไฟเต็มนะเราสันนิษฐานไว้แล้วอย่างนี้นะรถไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะอ้าวเรามาดูเครื่องมือวัดกันก่อนนะ โดยปกตินะครับ ไฟแบตเนี่ยมันจะต้องอยู่ 12.4 โวลต์ขึ้นไป ไฟแบตเตอรี่มันจะต้องอยู่ 12 โวลต์จุด4ขึ้นไปนะครับ ถ้าหากว่าเราสตาร์ทเครื่องเนี่ยมันก็จะมาอยู่โอเคเนี่ยตรงปลายนิ้วเนี่ย 14 ถึง 15.2 โวลต์นะครับ ถ้าไฟชาร์จปกติมันจะอยู่เกณฑ์ 14 ถึง 15.2 แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะแช่อยู่ตำแหน่งนั้นเมื่อมันขึ้นไปถึง 15.2 ไม่กี่วินาทีมันก็ตัดกลับลงมาต่ำต่ำต่ำลงมาเหลืออยู่ประมาณ 14.2 ถึง 14.5 นะครับทุกท่านนะ ตรงนี้จะเป็นสวิตช์เช็คนะครับ จำลองการสตาร์ทนะครับ ถ้าเรากดสวิตช์เช็คแล้ว ไฟไม่ต่ำกว่าขีดเหลืองนะ ถ้าเรากดสวิตช์เช็คแล้วไฟไม่ต่ำกว่าขีดเหลือง ถือว่าแบตเตอรี่ปกติ แต่ถ้ามันแดงแล้วมันไหลกลับลงมาที่ศูนย์เลย แต่ถ้าเราเช็คแล้วนะครับ กดสวิตช์จำลองการสตาร์ทแล้ว เข็มมันต่ำกว่าขีดเหลืองและร่วงลงมาหาศูนย์แสดงว่าแบตเตอรี่เสียนะครับทุกท่านนะแล้วก็แบตเตอรี่ลูกนี้นะมันเป็น MF มันไม่ใช่แบตแห้งนะครับ MF ก็คือ Maintenance Free นะก็คือกึ่งแห้งนะกึ่งแห้งนะ มันจะมีกึ่งแห้งกับกึ่งแห้งผสมนะครับ ทุกท่านดูอ่านฟังให้เข้าใจก็แล้วกัน กึ่งแห้งจะเป็น MF ถ้าเป็นไฮบริดถ้าเป็นไฮบริดกึ่งแห้งแล้วเราต้องเติมน้ำเองนะครับ แต่ทุกวันนี้เขาเติมมาให้จากโรงงานแล้วล่ะนะครับเราลอกสติกเกอร์ออกแบบนี้เราก็จะเห็นจุกเปิดเติมน้ำกลั่นนั่นเองนะครับทุกท่านนะดูดีๆด้วยนะครับ MF นะครับแบตเตอรี่ MF เนี่ย มันจะมีฝาเติมแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นแบตเตอรี่แห้งมันจะเขียน S M F S M F นะครับทุกท่านนะอันนี้เราก็ใช้เหรียญ5เหรียญบาทอะไรก็ได้เปิดนะ น้ำก็ไม่ได้ขาดนะครับถ้าน้ำขาด ตาแมวหรือว่า indicator มันจะเป็นสีเขียวนะครับทุกท่านมันจะเป็นสีขาวขออภัยด้วยนะครับพี่น้อง FC นะ ทีนี้เราก็เช็คแล้วนะครับเปิดฝาเช็คเลยน้ำกลั่นนะครับมันก็ไม่ได้ขาดนะครับมันก็ไม่ได้ขาดเดี๋ยวเราจะทำการเช็คไฟให้เพื่อนๆได้ดูเป็นแนวทางอยู่นะครับใจเย็นๆนะครับอันนี้เราตรวจเช็คสภาพโดยรอบก่อนนะครับทุกท่านนะเดี๋ยวเราจะเช็คให้ดูว่าแบตเตอรี่ลูกนี้ไฟเต็มเปี้ย 100% หรือไม่อย่างที่เราพูดไว้ไหมนะครับอันนี้เราเริ่มต่อแล้วนะครับ ต่ออุปกรณ์เข้าไปนะครับอุปกรณ์ทำการเช็คไฟของเรานี่แหละนะ ตามนี้นะครับทุกท่านนะเดี๋ยวขอคาบขั้วลบก่อนนะครับทุกท่านนะ นะครับ คาบขั้วลบเห็นไหมไฟมันอยู่เกือบ13โวลต์นะครับไฟมันอยู่เกือบ13โวลต์นะครับทุกท่านนะเห็นไหมนะ 12.8 นะครับ 12.8 เกือบ13เลย นะครับอ้าวแล้วเอามาชาร์จทำไมเนี่ยนะครับทีนี้เราจะกดจำลองการสตาร์ทเมื่อเรากดสวิตช์เห็นไหมมันไม่ต่ำกว่าเกณฑ์เหลืองนะครับมันไม่ต่ำกว่าเกณฑ์เหลืองเนี่ยเรากดเช็คสวิตช์สตาร์ทเลยเนี่ยนะครับมันไม่ต่ำกว่าเกณฑ์เหลืองนะครับทุกท่านนะเราจำลองการสตาร์ทสักพักหนึ่งในช่องที่เป็นรูเป็นรูนะมันจะมีขดลวด เห็นไหมขดลวดมันเริ่มแดงขึ้นมาแล้วแสดงว่าเราช็อตไฟออกเต็มที่แล้วนะครับเห็นไหมมันก็ไม่ตกนะครับเข็มมันก็ไม่ตกนะครับนั่นหมายความว่าแบตเตอรี่ลูกนี้สมบูรณ์ 100% นะครับสมบูรณ์ 100% เลยนะครับทีนี้ ก็สิ่งที่เราพูดไปเมื่อช่วงต้นคลิปนะครับก็คือว่าเราเบื่อยังไงเบื่อตรงที่ว่ามาคุมมาบังคับช่างให้ทำการชาร์จแบตเตอรี่ทั้งที่ไดสตาร์ทของท่านเองเสียนะไดสตาร์ทเสีย นะในเคสแบบนี้เราเคยเจอปัญหาก็คือเอาแบตเตอรี่มาชาร์จแล้วเอาไปสตาร์ทมันไม่ติดแล้วก็มาโทษว่าเราไม่ทำการชาร์จแบตเตอรี่ให้นั่นเองนะครับนั่นก็คือสิ่งที่เราเบื่อดังนั้นวันนี้เราก็ได้แจ้งลูกค้าไปแล้วว่าแบตเตอรี่เต็ม 100% นะไดสตาร์ทของท่านเสียนะครับพี่น้อง FC นะดังนั้นเราก็ทำการช็อตไฟออกไปแล้วเราก็ทำการชาร์จเข้าตามปกตินะครับทุกท่านนะอ้าวในคลิปนี้ก็เอามาเล่าให้ฟังเพียงเท่านี้หวังว่าเพื่อนๆนะจะนำไปเป็นแนวทางในการตรวจเช็คถึงแม้ว่าเราจะไม่มีเครื่องมือเช็คแบบนี้ เราเอามัลติมิเตอร์ไปจิ้มที่ขั้วแบตเตอรี่แล้วให้อีกคนหนึ่งทำการสตาร์ทมันก็ได้ค่าแบบนี้เหมือนกันนะครับพี่น้อง FC เอาละคลิปนี้จบเท่านี้สวัสดีทุกท่านครับ